ฮะ ใครสอนวะ เออหนูเอามาเอง หนูทำเองได้ ไง คือเสียงครูอ่ะ หนูทำเองได้ ไง หนูเก่ง <laughs> หนูอะไรคืออีกแกคืออีกแกคืออีกแล้ว คืออะ ครูปู่ไงปู่ไม่กลัวหรอก มันต้องขู่อ่ะ ปู่ไม่กลัว ฮะ <laughs> เออปู่ไม่กลัว ไม่ต้องขู่ เสียงคู่คืออะ ครูปู ไง ปู่ไม่กลัว เออ เออปู่ไม่กลัวหรอก เออเออ ไม่ต้องขู่ ปู่ไม่กลัวหรอก เออปู่ไม่กลัวหรอกไม่ต้องขู่เนาะ เออแล้วเอามาจากไหนอ่ะ เออแล้วเอามาจากไหน พ่อสอนหรือแม่สอน อ่า ก็ใช่เอามาจากไหนแล้ว ก็หนูเอามาจากไหนแล้วลูก อ่า <laughs> เออเออเอาเออแล้วหนูเอามาจากไหน